พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ไปยังสภ.แม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์หลังชุดติดตามคนร้ายคดีรุมโทรมหญิงอายุต่ำกว่า 20 ปีสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีกลับมาสอบสวนเพิ่มอีก2 คน โดยพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าขณะนี้ได้สามารถควบคุมตัวพร้อมสอบสวนที่สภ.แม่วงแล้วคือนายเอกราชอายุ 26 ปี ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นเยาวชนอายุ 17 ปี โดยที่การสอบสวนเบื้องต้นนายเอกราชได้ให้การเป็นประโยชน์ต่อพนักงานสอบสวน ส่วนผู้ต้องหาอีกคนที่เป็นเยาวชนอายุ 17 ปีกำลังนำตัวกลับมาจากจังหวัดเชียงใหม่โดยเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนหลังจากที่ผู้ต้องหาเดินทางมาถึงซึ่งคดีดังกล่าวไม่มีความซับซ้อนพร้อมกำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดพยานหลักฐานส่งฟ้องศาลดำเนินคดีต่อไป
ผู้เสียหายเนี่ยที่เกิดในพื้นที่แม่วง อย่างที่สื่อได้รายงานไปแล้วเหตุนี้เกิดตั้งแต่16 เมษายนครับทานโทษครับซึ่งหลายเดือนมาแล้ว ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงสงกรานต์สงกรานต์ไทย นะครับ ภายหลังเกิดเหตุครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับร้อยเวร นะครับร้อยเวรก็ได้ไปส่งตรวจ พิสูจน์ทันทีกับแพทย์ซึ่งผลตรวจพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ โดยมีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ อย่างชัดเจน ส่วนผู้ต้องหาที่กล่าวถึงซึ่งมีทั้งเด็ก เยาวชนและผู้ใหญ่ด้วยทั้งหมด4รายนั้น อย่างที่สื่อทราบเมื่อวานเนี่ยมา2รายแล้ว นะครับเป็นเยาวชนวันนี้ มีอีกรายหนึ่ง ก็น่าจะเป็น เอกราชหรือป้ายซึ่งเป็นเจ้าของรถคันนี้ด้วยตอนนี้อยู่ในการสอบปากคำนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งซึ่งเป็นน้องเยาวชนอีกคนหนึ่งนั้นคนที่4ก็กำลังเดินทางมาจาก เชียงใหม่ ซึ่งทั้ง4รายให้ความร่วมมือก็คือถือว่ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ นะครับแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ นะครับแล้วก็ เบื้องต้น นะครับก็รับว่ามีการเรื่องของการล่วงละเมิด นะครับส่วนรายละเอียดนั้น จะเป็นอย่างไรจะอยู่ในสำ